สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Physics SayHi นะคะ ครูชื่อครูว่านนะคะ เป็นเจ้าของช่อง Physics SayHi นะคะ ครูเปิดช่องนี้มาเพื่อที่จะสอนฟิสิกส์ในระดับมัธยมนะคะ ซึ่งครูจะทยอยอัพคลิปลงเรื่อยๆนะคะ ซึ่งในแต่ละคลิปเนี่ยครูก็จะแนบเอกสารให้พวกเราดาวน์โหลดได้นะคะ พวกเราสามารถดาวน์โหลดได้ที่ description หรือว่าคำอธิบายใต้คลิปของทุกคลิปนะคะ เราก็สะสมไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่าพวกเราสนใจนะคะ ก็สามารถกดไลค์แล้วก็กด subscribe เอาไว้ได้นะคะ หรือว่าจะกดกระดิ่งเอาไว้ก็ได้นะคะ แจ้งเตือนเวลาที่ครูลงคลิปใหม่ๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะใน อี พี แรกค่ะ เรื่องแรกนะคะที่เราจะเรียนกันก็คือพื้นฐานคณิตศาสตร์สำหรับฟิสิกส์นะคะ เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญในการเรียนฟิสิกส์มากๆเลย เพราะว่าโจทย์ส่วนมากของฟิสิกส์เนี่ยก็จะเน้นไปที่การคำนวณนะคะ โดยใน อี พี แรกนะคะจะมีทั้งหมดสองหัวข้อด้วยกันนะคะ หัวข้อแรกก็คือการคูณหารเลขยกกำลังนะคะ แล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งก็คือสัญญากรวิทยาศาสตร์นะคะ สองหัวข้อนี้น่าจะเคยเรียนกันมาแล้วตอนคณิตศาสตร์เนาะ เรียนคณิตศาสตร์ม.ต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับการคูณหารเลขยกกำลังนะคะ เรารู้อยู่แล้วว่าเลขยกกำลังเนี่ยมันเป็นรูปแบบของตัวเลขที่เราเขียนกรณีที่เราคูณเลขตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยซ้ำกันหลายๆตัวนะคะ อย่างเช่นเราคูณ เลขสองเนาะสองคูณกันซ้ำกันห้าตัวแบบนี้นะคะ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาเขียนสอง ห้าตัวแบบนี้ หรือว่าถ้าเกิดว่าเอาสองคูณกันสิบตัว เราก็ไม่ต้องมาเขียนสองคูณกันสิบตัวนะคะ เราสามารถเขียนให้มันอยู่ในรูปแบบของเลขยกกำลังได้ ก็คือเขียนตัวเลขตัวนั้นแหละค่ะ ที่เราคูณซ้ำเนาะ แล้วตามด้วยจำนวนตัวนะคะ อันนี้คูณกันห้าตัวก็ตามด้วยจำนวนตัวโดยการที่เราเขียนไว้ข้างบนนะคะ เขาเรียกว่าเป็นเลขชี้กำลังนะ ตัวนี้เขาเรียกฐานใช่ไหม อ่า อีกตัวหนึ่งข้างบนเขาเรียกเป็นเลขชี้กำลังนะคะ อันนี้คือลักษณะของเลขยกกำลังนะ อ่า ทีนี้เนี่ยเรามาดู กรณีที่เราจะคูณเลขยกกำลังนะคะ เราจะได้เป็นผลลัพธ์ยังไง หรือว่าหารเลขยกกำลังเราได้ผลลัพธ์ยังไงบ้างนะคะ ถ้าเราเอาเลขยกกำลังมาคูณกันนะคะ เราเคยท่องตอนที่เรียนคณิตเนาะ ก็คือเลขยกกำลังฐานเหมือนกัน คูณกันเอากำลังมาบวกกัน อ่ะ ทุกคนน่าจะเคยท่องแน่ๆนะคะ ประโยคตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมติว่าเรามี เลขยกกำลัง a นะคะ a ยกกำลัง m คูณกับ a ยกกำลัง n นะคะ เราจะได้คำตอบเป็น a ยกกำลัง m บวก n นั่นเองนะคะ ให้เอาเลขชี้กำลังมันมาบวกกันได้เลย ตัวอย่างนะคะ อยู่ข้างล่างตัวอย่างที่หนึ่ง สมมติว่าเป็นเลขสองยกกำลังห้าคูณกับสองยกกำลังเจ็ดนะคะ เราจะได้เป็นสองยกกำลังห้าบวกเจ็ด หรือว่าเป็นสองยกกำลังสิบสองนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาเลขยกกำลังนะคะมาหารกัน อย่างเช่น a ยกกำลัง m หาร a ยกกำลัง n นะคะ เคยท่องเหมือนกันประโยคนี้ เลขยกกำลังฐานเหมือนกันหารกันเอากำลังมาลบกันนะคะ เมื่อกี้คูณเอากำลังมาบวกใช่ไหม แต่ว่าหารเอากำลังมาลบกันนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็จะเป็น a ยกกำลัง m ลบ n นะคะ ตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างที่สองข้างล่างตรงนี้ สมมุติว่าเป็น สอง ยกกำลังเจ็ดนะคะ หารด้วย สอง ยกกำลังห้าแบบนี้ คำตอบที่ได้จะเป็น สอง ยกกำลังเจ็ดลบห้า หรือว่า สอง ยกกำลังสองนั่นเองนะคะ อ่า คูณหารง่ายๆแบบนี้เลยนะ ต่อมานะคะ เรามาดูเลขยกกำลังในรูปแบบอื่นๆบ้างนะคะ ครูยกตัวอย่างข้างล่างตรงนี้ทั้งหมด เจ็ด รูปแบบด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราไล่ไปดูทีละรูปแบบกันเนาะ อันแรกนะคะ a ยกกำลังลบ m นะ ตัวนี้คือยกกำลังติดลบนะคะ เราสามารถเขียนใหม่ได้นะคะ เป็น หนึ่ง ส่วน a ยกกำลัง m นะคะ จากที่เป็นกำลังติดลบก็กลายเป็นกำลังบวกนะคะ แต่ว่าต้องมาเขียนตัวเลขยกกำลังตัวนี้ให้มันเป็นตัวส่วนแทนนะคะ ตัวนี้ก็ใช้ได้ น่าจะเห็นบ้างนะคะ กรณีที่แบบยกกำลังติดลบเราสามารถปรับให้มันอยู่ในรูปแบบนี้ได้นะคะ รูปแบบที่สองค่ะ ก็คือมีเลขยกกำลังนะคะ แล้วก็ยกกำลังซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ เราสามารถเอาเลขยกกำลังสองตัวนี้มาคูณกันได้นะคะ อย่างเช่น a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n นะคะ ก็จะได้เท่ากับ a ยกกำลัง m คูณ n นะคะ ถัดมานะคะ รูปแบบที่สาม กรณีที่เรามีตัวเลขเนี่ย เลขฐานเนี่ยคูณกันนะคะ แล้วมันยกกำลังตัวเดียวกัน อย่างเช่น a คูณ b เนี่ย ทั้งหมดยกกำลัง m นะคะ ยกกำลังตัวเดียวกัน เราสามารถกระจายตัวเลขชี้กำลังตัวเนี้ยให้มาอยู่กับเลขฐานแต่ละตัวได้นะคะ กลายเป็น a ยกกำลัง m คูณกับ b ยกกำลัง m แบบนี้ได้นะคะ ในกรณีที่เลขฐานหารกันอยู่ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะ อย่างเช่น a ส่วน b ทั้งหมดยกกำลัง m นะคะ เราก็สามารถกระจายเลขชี้กำลัง m เนี่ยเข้ามาที่ตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนได้เลยนะคะ กลายเป็น a ยกกำลัง m ส่วนด้วย b ยกกำลัง m นั่นเอง อ่า น่าจะเคยเห็นนะรูปแบบพวกนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะ จำไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองทำแบบฝึกหัดด้วยกันนะคะ อีกอันนึงค่ะก็คือ a ยกกำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะตัวเลขอะไรก็ตาม ยกกำลังศูนย์จะได้หนึ่งเสมอนะคะ ทำนองเดียวกันค่ะ ตัวเลขอะไรก็ตาม ยกกำลังหนึ่งก็จะได้ตัวมันเองนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือ a ยกกำลังหนึ่งก็เท่ากับ a สองตัวนี้ก็มีเห็นบ้างปะปลายเนาะ อ่า ส่วนอีกอันนึงนะคะ เราอาจจะไม่คุ้นเท่าไหร่นะคะ ก็คือการที่เลขชี้กำลังของเราเนี่ยเป็นเศษส่วนนะคะ อย่างกรณีนี้ก็คือ a ยกกำลัง m ส่วน n นะคะ การที่ยกกำลังเศษส่วนนะคะ เราจะปรับให้มันเขียนอยู่ในรูปของรากของจำนวนนะคะ อย่าง a ยกกำลัง m ส่วน n เนี่ย จะเขียนให้อยู่ในรูปของรากที่ n ของ a ยกกำลัง m นะคะ ครูขอยกตัวอย่างเลขนะ อย่างเช่น สอง ยกกำลัง ห้า ส่วน เจ็ด นะคะ อ่า เราสามารถปรับเป็นรากที่ เจ็ด ของ สอง ยกกำลัง ห้า แบบนี้นะคะ อ่า ตัวนี้นะคะรู้ไว้ก็ดีนะคะว่าเฮ้ยมันสามารถเขียนเลขชี้กำลังเป็นเศษส่วนได้นะคะ ซึ่งมันมีความหมายในลักษณะของเอ่อเขียนเป็นรากของจำนวนนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับรูปแบบของเลขยกกำลังนะคะ นอกจากเอาเลขยกกำลังมาคูณกันหารกันก็ยังมีรูปแบบอื่นๆอีกนะคะ ก็ตามนี้เลย ลองจำลองทบทวนกันดูนะคะ มาลองทำแบบฝึกหัดเรื่องนี้กันดูนะคะ เขาบอกว่าให้เขียนจำนวนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะคะ เราดูข้อแรกกัน สอง ยกกำลังสองนะคะ ส่วนด้วย สอง ยกกำลังห้าเนาะ ตัวนี้เนี่ยเลขยกกำลังนะคะ ฐานเหมือนกันหารกันเอากำลังมาทำอะไรเอ่ย หารกันต้องเอากำลังมาลบกันนะคะ สิ่งที่เราจะได้ก็คือ สอง ยกกำลังสองลบห้านะคะ เลขชี้กำลังของตัวข้างบนเนี่ยจะเป็นตัวตั้งนะคะ ส่วนเลขชี้กำลังของตัวข้างล่างจะเป็นตัวลบนะ สิ่งที่เราจะได้ก็คือ สอง ลบห้านะคะ นั่นก็คือ สอง ยกกำลังลบสาม และถ้าเราจำได้ว่าเลขยกกำลังที่มันติดลบเราสามารถเขียนให้มันอยู่ในรูปของเศษส่วนได้นะคะ ซึ่งจะเขียนได้เป็น หนึ่ง ส่วน สอง ยกกำลังสามนะคะ จากเดิมที่ยกกำลังติดลบก็กลายเป็นกำลังบวกนะคะ ข้อนี้เรียบร้อย ตามปกตินะคะ เขาจะชอบให้เขียนเลขยกกำลังเนี่ย โดยที่เลขชี้กำลังเป็นบวกนะคะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นลบเราก็ปรับให้มันเป็นบวกซะนะคะ ถัดมาข้อสองนะคะ สาม ยกกำลังห้าคูณสาม ยกกำลังสี่คูณสิบ ยกกำลังเจ็ดนะคะ แล้วก็ส่วนด้วย สิบ ยกกำลังแปดนะคะ ลองดูฐานเหมือนกันก่อนเนาะ ฐานสามนะคะ สามกำลังห้าคูณกับสามกำลังสี่เลขยกกำลังฐานเหมือนกันคูณกันเอากำลังมาบวกกันนะคะ ก็จะได้เป็น สาม ยกกำลังห้าบวกสี่เนาะ ตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ สิบ ยกกำลังเจ็ดนะคะ หารอยู่กับ สิบ ยกกำลังแปดนะคะ เลขยกกำลังฐานเหมือนกันหารกันเอากำลังมาลบกันนะคะ ก็จะได้เป็น สิบ ยกกำลังเจ็ดลบแปดเหมือนเดิมนะคะ เอาเลขชี้กำลังที่อยู่ข้างบนเป็นตัวตั้งนะคะ ส่วน เลขชี้กำลังที่อยู่ข้างล่างเป็นตัวลบนะคะ คำตอบก็จะได้เป็นสามยกกำลังเก้าเนาะ คูณกับสิบยกกำลังลบหนึ่งซึ่งเราสามารถปรับตัวสิบยกกำลังลบหนึ่งเนี่ยให้มันอยู่ในรูปของยกกำลังที่เป็นบวกได้นะคะ อ่ะครูขออนุญาตปรับเป็นตัวนี้เลย หาร กับสิบยกกำลังหนึ่งก็คือหารกับสิบแบบนี้เลยนะคะ อ่ะพอเริ่มได้เนาะเริ่มคุ้นเนาะกรณีที่ยกกำลังติดลบน่าจะเริ่มคุ้นแล้วนะคะว่าเราจะปรับให้มันเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนเนาะ ถัดมาข้อสามนะคะ x กำลังสองคูณ y ยกกำลังลบหกทั้งหมดนะคะยกกำลังสี่อ่ะตัวนี้เนี่ยจะเป็นกรณีที่เลขฐานของเราเนี่ยมันคูณกันแล้วมันก็ยกกำลังตัวเดียวกันในที่นี้ก็คือยกกำลังสี่เหมือนกันนะคะเราสามารถกระจายตัวยกกำลังตัวนี้เข้าไปในฐานแต่ละตัวได้ อ่ะแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้เป็น x ยกกำลังสอง แล้วก็ยกกำลังสี่ซ้ำอีกทีหนึ่ง อ่ะส่วนตัว y ก็เหมือนกันค่ะ y ยกกำลังลบหก แล้วก็ยกกำลังสี่ อีกทีหนึ่งคือกระจายเข้าไปนะคะและ ลักษณะยกกำลังแบบนี้ซ้อนกันนะคะถ้าเราจำได้นี่ซ้อนกันแบบนี้ เราสามารถเอาเลขชี้กำลังคูณกันได้เลยนะคะกรณีนี้ก็คือ x ยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสี่ ก็จะเป็น x ยกกำลังแปดซึ่งมาจากสองคูณสี่นั่นเอง อ่า อีกตัวหนึ่งเช่นกันค่ะ y ยกกำลังลบหกคูณทั้งหมดเนาะยกกำลังสี่ก็จะลบหกคูณกับสี่เป็นลบยี่สิบสี่ หก สี่ ยี่สิบสี่เนาะ แล้วก็สามารถปรับให้เลขชี้กำลังมันเป็นบวกได้โดยการที่เราเขียน y ไปเป็นตัวส่วนข้างล่างแทนแบบนี้ อ่าพอได้นะในหนึ่งข้อเนี่ยได้ลักษณะของ เลขยกกำลังเนี่ยสองแบบเลยนะ จำให้ได้นะคะ ถัดมาข้อที่สี่นะคะห้ายกกำลังสามส่วนกับสามคูณกับห้ายกกำลังลบสี่แล้วก็ยกกำลังสองซ้ำอีกทีหนึ่งทั้งหมดนะคะ ยกกำลังลบสองอ่ะค่อยๆทำนะคะข้อนี้ค่อยๆทำ เราทำในวงเล็บให้เสร็จก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยมากระจายตัวลบสองยกกำลังลบสองเข้าไปนะคะอ่ะมาดูตัวนี้ก่อนห้ายกกำลังลบสี่ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะสามารถ เขียนเนาะเอาเลขชี้กำลังมาคูณกันได้เลยนะคะอ่ะมันก็จะเป็นตัวนี้เนาะ ห้ายกกำลังลบแปดอ่าทันไหม ลบสี่คูณสองเป็นลบแปดนะคะส่วนตัวอื่นก็ยังเหมือนเดิม ตรงนี้นะคะจะเห็นว่าฐานเนี่ยเป็นฐานห้าเหมือนกัน ฐานเหมือนกันหารกันเอากำลังมาลบกันนะคะ เดี๋ยวครูจะเขียนตัวอย่างให้ดูนะคะ มันจะเป็นห้ายกกำลังสามลบกับลบแปด ตรงนี้อย่าสับสนนะคะ คือห้ายกกำลังสามเนี่ยมันหารอยู่กับห้ายกกำลังลบแปด เราทำตามปกติค่ะ ก็คือเอาเลขชี้กำลังมาลบกันสามลบกับลบแปดนะคะ ไม่ใช่สามลบแปดเฉยๆนะ ต้องเป็นสามลบกับลบแปด เพราะว่าไอ้ลบตัวนี้มันก็คือ เอ่อที่เราเอามาลบกัน ไอ้ตัวข้างบนตัวนี้ นี่เครื่องหมายลบตัวนี้เหมือนกัน แต่แค่ตัวข้างล่างของเรามันติดลบ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องใส่เป็นลบแปดเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามลบลบแปดมันเลยกลายเป็นสามบวกแปดเท่ากับสิบเอ็ด อ่ะทันนะทันนะสามบวกแปดเท่ากับสิบเอ็ดนะคะ ข้างบนข้างล่างจะเหลือแค่สามเนาะอ่ะครูใส่ทุกอย่างให้มันเหมือนเดิมก่อน ฟึบ ก็จะได้เป็น อ่ะครูขอมาเขียนตรงนี้นะห้ายกกำลังสิบเอ็ดโอเคไหมสามบวกแปดอันนี้ส่วนสาม ทั้งหมดยกกำลังลบสองอีกทีหนึ่ง อ่ะ และตัวนี้เราก็สามารถกระจาย ยกกำลังเข้าไปในฐานแต่ละตัวเนาะก็จะเป็นห้ายกกำลังลบยี่สิบสอง ส่วนด้วยสามยกกำลังลบสองนะคะ ตัวนี้ยกกำลังติดลบเราก็กลับเศษส่วนเลยเพื่อให้เลขชี้กำลังของเราเนี่ยมันเป็นบวกนะคะตัวที่เป็นส่วนก็ไปเป็นเศษข้างบนตัวที่เป็นเศษข้างบนมาเป็นส่วนข้างล่างตัวเลขชี้กำลังของเราก็จะกลายเป็นบวกนะคะก็คือแบบนี้เลยตัวนี้เลย อ่า โอเคนะพอทำได้นะสี่ข้อนี้ลองทบทวนดูนะคะ ต่อมานะคะหัวข้อที่สองก็คือสัญญากรวิทยาศาสตร์นะคะตัวสัญญากรวิทยาศาสตร์เนี่ยจะเป็นรูปแบบการเขียนจำนวนนะคะให้อยู่ในรูป a คูณกับสิบยกกำลัง n นะคะโดยที่ตัว a เนี่ยจะมีค่ามากกว่าหรือว่าเท่ากับหนึ่งนะคะแต่ว่าน้อยกว่าสิบ อ่ะแล้วก็ตัว n เนี่ยจะเป็นจำนวนเต็มนะคะก็คือตัวนี้ที่เป็นเลขชี้กำลังของสิบเนาะจะเป็นจำนวนเต็มนะคะเดี๋ยวครูยกตัวอย่างเลขที่มันง่ายๆก่อนอย่างเช่นเลขเอ่อสองร้อยสมมุติ อ่ะสองร้อยเนี่ยเราจะต้องปรับเอ่อเลขสองร้อยเนี่ยให้มันมีค่า มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งแต่ไม่ถึงสิบ อ่ะเราจะทำยังไงนะคะเราก็ปรับสองร้อยเนี่ยเป็นสอง คูณกับ หนึ่งร้อยใช่ไหมจริงๆสองร้อยมันก็คือสองคูณหนึ่งร้อยแล้วไอ้หนึ่งร้อยเนี่ยมันก็คือสิบยกกำลังสอง อืมแบบนี้นะคะก็คือเนี่ยปรับตัวนี้สองร้อยให้มันอยู่ในรูปสัญญากรแล้ว ก็คือเลขข้างหน้าเนี่ยที่เป็นตัว a เนี่ย ไม่ถึงสิบนะคะแล้วก็ตัวข้างหลังก็คือเป็นสิบยกกำลังจำนวนเต็ม อืมนะคะอันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆทีนี้เนี่ยหลักการของมันนะคะเราดูกรอบของหลักการก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นไปดูตัวอย่างนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราปรับจำนวนเนี่ยที่ที่กำหนดมาเนาะให้อยู่ในรูปตั้งแต่หนึ่งนะคะ แต่ไม่ถึงสิบโดยการเลื่อนจุดทศนิยมอ่ะลองดูตัวอย่างแรกก็ได้ค่ะ สองร้อยสิบสามจุดห้า นะคะ ตรงนี้เนี่ยสองร้อยอ่ะมันเกินเนาะมันไม่ได้อยู่ในช่วงหนึ่งนะคะ แต่ไม่ถึงสิบตรงนี้ เราก็ต้องปรับไอ้ตัวเลขหลักสองร้อยตัวนี้ค่ะ ให้อยู่ในช่วงที่มันอยู่ในเงื่อนไขเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำการเลื่อนทศนิยมนะคะ โดยการเลื่อนมาไว้ข้างหน้าตรงนี้ อ่า จากเดิมเนี่ย สองร้อยสิบสามจุดห้า กลายเป็น สองจุดหนึ่งสามห้า นะคะ ซึ่งเลขตัวนี้เนี่ยก็มีค่าตั้งแต่หนึ่งแต่ไม่ถึงสิบนะคะ ซึ่งเป็นไปตามเงื่อนไข เสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนที่สองนะคะ หลังจากที่เลื่อนจุดทศนิยมแล้วเนี่ย ถ้าเราเลื่อนแล้วทำให้จำนวนนั้นนะคะ มีค่าน้อยลง ให้เราคูณสิบยกกำลังจำนวนครั้งที่เราเลื่อนจุดทศนิยมนะคะ ไอ้คำว่าเลื่อนจุดทศนิยมแล้วมีค่าจำนวนเนี่ยมีค่าน้อยลงหมายความว่ายังไง จากเดิมตอนแรกเนี่ย เลขของเราอ่ะมันเป็นเลขหลักสองร้อยใช่ไหม เป็นเลขหลักร้อย แต่พอเวลาเราเลื่อนทศนิยมแล้วเนี่ย มันทำให้เลขหลักสองร้อยมันเหลือไปเป็นหลักหน่วยนะคะ ก็คือเหลือแค่ประมาณ สองจุดหนึ่งสามห้า แบบนี้นะคะ การที่เลื่อนทศนิยม จุดทศนิยมอะค่ะ แล้วค่าของจำนวนเนี่ยมันลดลง ให้เราคูณ สิบ ยกกำลังจำนวนครั้งที่เลื่อนจุดทศนิยม เมื่อกี้เราเลื่อนจากตรงนี้มา หนึ่ง สอง เลื่อนมาสองครั้ง นั่นหมายความว่าให้เราคูณ สิบ ยกกำลังสอง ทันไหม แต่ถ้าสมมติว่าเราเลื่อนจุดทศนิยมแล้วเลื่อนไปทั้งหมดสามครั้ง เราก็คูณ สิบ ยกกำลังสาม นะคะ อ่ะ กรณีแบบนี้เนี่ยจะเป็นตัวอย่างที่หนึ่งกับสามนะ คือการที่เลื่อนจุดทศนิยมแล้วค่าของจำนวนมันลดลง อ่ะ ดูตัวอย่างที่สามนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย อันนี้มันไม่ใช่จำนวนที่เป็นทศนิยมเนาะ แล้วจุดทศนิยมอยู่ตรงไหน จุดทศนิยมจะอยู่ข้างหลังจำนวนนะคะ ตามปกติมันก็คือจุดศูนย์ศูนย์ นึกออกไหม แต่ว่าเขาแค่ไม่ใส่จุดศูนย์ศูนย์เข้ามาเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดมันคืออยู่ข้างหลังตัวเลขนะคะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องเลื่อนจุดทศนิยม เพราะว่าเลขตอนนี้เนี่ย มันมีค่าอยู่ในหลักหมื่น ซึ่งไม่ได้อยู่ในช่วงตั้งแต่หนึ่งแต่ไม่ถึงสิบนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ทำการเลื่อนจุดทศนิยมตรงนี้ เลื่อนไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ครั้งนะคะ จาก หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย กลายเป็น หนึ่งจุดเก้าเจ็ด จริงๆก็คือ หนึ่งจุดเก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะคะ แต่ ศูนย์ศูนย์ ข้างหลัง สอง ตัวไม่ต้องใส่ก็ได้นะ มันก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด เฉยๆ เราก็จะได้เป็น หนึ่งจุดเก้าเจ็ด มานะคะ จะสังเกตว่า เฮ้ย จากเดิมเนี่ยค่าของตัวเลขมีค่าเป็นหลักหมื่น แต่ว่าเราเลื่อนจุดทศนิยมแล้วเนี่ยค่าเหลือเป็นหลักหน่วยนะคะ แสดงว่ามันทำให้จำนวนเนี่ยมีค่าลดลงเนาะ การเลื่อนจุดทศนิยมทำให้จำนวนมีค่าลดลง เพราะฉะนั้นให้เราคูณ สิบ ยกกำลังจำนวนครั้งที่เราเลื่อนจุดทศนิยมค่ะ เมื่อกี้อยู่สุดท้ายใช่ไหม เราเลื่อนไป หนึ่ง สอง สาม สี่ นั่นหมายความว่า หนึ่งจุดเก้าเจ็ด ก็ต้องคูณ สิบ ยกกำลังสี่ โอเคไหมคะ ตัวนี้ อ่ะ และตัวอย่างที่สองกับตัวอย่างที่สี่ด้านขวานะคะ มันจะเป็นกรณีที่เราเลื่อนจุดทศนิยมไปแล้วอะค่ะ มันทำให้จำนวนตัวนั้นน่ะมันมีค่ามากขึ้นนะคะ ให้เราคูณ สิบ ยกกำลังติดลบ อ่ะ จำนวนครั้งที่เลื่อนจุดทศนิยมนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างที่สองค่ะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า จะสังเกตว่า เอ้ย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า เนี่ย มันไม่ได้อยู่ในช่วงตั้งแต่หนึ่งแต่ไม่ถึงสิบใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับอีเลขตัวนี้เนี่ยให้มันมาอยู่ในช่วงนั้นนะคะ โดยการเลื่อนจุดทศนิยม เราก็ต้องเลื่อนมาตรงนี้ หนึ่ง สอง ให้จุดมาอยู่ตรงนี้ สาม นะ ครั้งที่สาม เราจะได้เป็นเลขห้าเฉยๆ จากเดิมเนี่ยค่าของตัวเลขเนี่ยมันไม่ถึงหนึ่งด้วยซ้ำอ่ะ มันเป็นหลักแบบหนึ่งส่วนพันใช่ปะอ่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะพอเราเลื่อนจุดทศนิยมมาแล้วค่ะ มันดันกลายมาเป็นหลักหน่วย แสดงว่าการเลื่อนจุดทศนิยมทำให้จำนวนมีค่ามากขึ้นนะคะ ให้เราคูณ สิบ ยกกำลังติดลบ จำนวนครั้งที่เลื่อนเราเลื่อนไปสามครั้ง นั่นหมายความว่าตัวนี้ก็จะได้เป็น ห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม อ่ะ ถัดมาตัวอย่างที่สี่นะคะ ขอแก้ไข ตัวอย่างนิดนึงนะ อ่ะ อันนี้ ให้มันเป็น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ แปดแปด นะคะ อ่ะ แค่นี้ก็พอ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์แปดแปด นะคะ ไอ้เลขตัวนี้เนี่ย ก็ยังไม่ได้อยู่ในช่วงตั้งแต่หนึ่งแต่ไม่ถึงสิบนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ปรับโดยการเลื่อนจุดทศนิยมเนาะ ตัวนี้ก็ต้องเลื่อนมานะคะ เลื่อนมาฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น หนึ่งจุดศูนย์แปดแปด อ่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เช็คว่าการที่เราเลื่อนจุดทศนิยมแล้วเนี่ย มันทำให้ค่าของจำนวนตัวนั้นนะเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะคะ จากเดิมเนี่ย มันเป็นหลักหนึ่งส่วนสิบใช่ไหม ศูนย์จุดหนึ่ง แบบนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเวลาเลื่อนมาแล้ว กลายมาเป็นหลักหน่วยแสดงว่าค่าของตัวเลขเนี่ยมันมีค่าเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องคูณด้วย สิบ ยกกำลังติดลบ จำนวนครั้งที่เราเลื่อนจุดทศนิยมนะคะ เราเลื่อนไปหนึ่งครั้งก็จะกลายเป็น ยกกำลังลบหนึ่งนั่นเอง ประมาณนี้นะคะ ในการที่เราจะเปลี่ยนตัวเลขหรือจำนวนของเราเนี่ยให้อยู่ในรูปของสัญกรวิทยาศาสตร์นะคะ หลักการง่ายๆก็คือเลื่อนจุดทศนิยมนะคะ เวลาที่เราเลื่อนจุดทศนิยมแล้ว ทำให้ค่าของจำนวนตัวนั้นเนี่ยมันลดลง ให้เราคูณด้วยสิบยกกำลังจำนวนครั้งที่เลื่อนจุดทศนิยมนะคะ แต่ถ้าเราเลื่อนจุดทศนิยมแล้ว ทำให้ค่าของจำนวนนั้นเนี่ยมีค่ามากขึ้นนะคะ ให้เราคูณด้วยสิบยกกำลังที่ติดลบจำนวนครั้งที่เลื่อนจุดทศนิยมนะคะ บางคนอาจจะจำในการเลื่อนจุดทศนิยมเนี่ยซ้ายขวา เราจะสังเกตว่าถ้าเราเลื่อนจุดทศนิยมไปทางซ้าย เราจะคูณด้วยสิบยกกำลังที่เป็นบวก อ่า สังเกตไหม เราเลื่อนไปด้านซ้ายนะคะ เราจะคูณด้วยสิบยกกำลังที่เป็นบวก แต่ถ้าเราเลื่อนจุดทศนิยมมาทางขวา อ่า แบบนี้ เราจะคูณด้วยสิบยกกำลังที่ติดลบนะคะ อืม ใครจะจำแบบนี้ก็ได้ หรือจะจำแบบที่ครูแนะไปแบบนี้ก็ได้นะคะ สุดท้ายนะคะ เราลองมาทำแบบฝึกหัดในเรื่องนี้กันดูนะคะ ให้เขียนจำนวนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปสัญกรวิทยาศาสตร์นะคะ ข้อแรกก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สามเก้า นะคะ อ่ะ ตัวนี้มันยังไม่ได้อยู่ในช่วงตั้งแต่หนึ่งแต่ไม่ถึงสิบเนาะ ก็เลื่อนจุดทศนิยมไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เลื่อนไปทั้งหมดสี่ครั้งนะคะ แล้วเลื่อนแล้วเนี่ยทำให้ค่ามันเพิ่มขึ้น แสดงว่าก็ต้องคูณด้วยสิบยกกำลังที่มันติดลบนะคะ ก็จะเป็น สามจุดเก้า คูณด้วยสิบ ยกกำลังลบสี่ เมื่อกี้เราเลื่อนสี่ครั้งเนาะ แค่นี้เลยนะคะ ถัดมาข้อสองนะคะ สี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อย นะคะ จุดทศนิยมมันจะอยู่ข้างหลังเนาะ อย่างที่บอกไป อ่ะ เราก็เลื่อนไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เลื่อนห้าครั้งนะคะ การเลื่อนแล้วทำให้เลขมันมีค่าลดลงเนาะ แสดงว่าเราก็ต้อง คูณ ด้วยสิบยกกำลัง ห้านะคะ อ่ะ ที่เป็นบวก ตรงนี้ศูนย์ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ เป็นแบบ สี่จุดห้าเจ็ดสอง แบบนี้ก็ได้ ถัดมานะคะ ข้อสามก็คือ สี่คูณสิบยกกำลังสาม แล้วก็เจ็ดคูณกับเจ็ดคูณสิบยกกำลังลบแปดนะคะ ก็คูณปกติเนาะ เจ็ดคูณสี่ได้ยี่สิบแปดใช่ไหม แล้วก็สิบยกกำลังสามคูณกับสิบยกกำลังแปดนะคะ ฐานเหมือนกันคูณกันเอากำลังมาบวกกันนะคะ ก็จะเป็นสามบวกกับลบแปดได้ลบห้านะคะ ซึ่งตัวยี่สิบแปดเนี่ยมันยังไม่ได้อยู่ในช่วงตรงนี้เนาะ หนึ่งแต่ไม่ถึงสิบใช่ไหม เราก็ปรับนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น สองจุดแปด คูณ สิบ ยกกำลังหนึ่งนะคะ คูณ สิบ เฉยๆก็ได้อ่ะ แล้วมันยังมีตัว สิบ ยกกำลังลบห้าอยู่นะคะ เราก็รวบเลยระหว่าง สิบ กับ สิบ ยกกำลังลบห้านะคะ ฐานเหมือนกันคูณกันเอากำลังมาบวกกันนะคะ มันกำลังหนึ่งบวกกับกำลังลบห้าใช่ไหม หนึ่งบวกลบห้าเป็นลบสี่นะคะ ก็คูณ สิบ ยกกำลังลบสี่เข้าไป อ่า เรียบร้อยนะคะ ถัดมาข้อสี่นะคะ หกพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ หกพัน ยังไม่ได้อยู่ในช่วง ตั้งแต่หนึ่งแต่ไม่ถึงสิบนะคะ ก็ปรับตัว หกพัน นะคะ ด้วยการเลื่อนจุดทศนิยม เลื่อนไป หนึ่ง สอง สาม นะคะ มาอยู่ตรงนี้ ก็จะเป็น หกจุดแปดเก้าหนึ่ง เนาะ เลื่อนแล้วค่ามันลดลงใช่ไหม แสดงว่าจะต้องมีอะไรมาทดแทนมันก็เป็น สิบ ยกกำลังสาม อ่า และตัวนี้ แล้วมันยังมี สิบ ยกกำลังห้าอยู่ ก็ใส่เพิ่มเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้น สิบ ยกกำลังสาม คูณ สิบ ยกกำลังห้า ฐานเหมือนกันคูณกันเอากำลังมาบวกกันนะคะ ก็จะเป็น สิบ ยกกำลังสาม บวกห้า ก็คือ สิบ ยกกำลังแปด นั่นเอง อ่า ประมาณนี้นะคะสำหรับการ เขียนจำนวนให้อยู่ในรูปของสัญญากรวิทยาศาสตร์นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเลื่อนจุดทศนิยมไปแล้วเนี่ย ทำให้ค่าของจำนวนนั้นเนี่ยมันลดลงแสดงว่าเราจะต้องคูณด้วย สิบ ยกกำลังที่เป็นบวกนะคะ เพราะว่าเหมือนเรามีค่าอยู่จำนวนอยู่จำนวนหนึ่งอะแล้วเราไปทำให้มันค่ามันลดลง แสดงว่าเราจะต้องมีอะไรมา ชดเชยเนาะ โดยการที่เราคูณ สิบ ยกกำลังที่เป็นบวกเข้าไปนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเฮ้ยเราแบบเลื่อนจุดทศนิยมแล้วอะ ทำให้ตัว ค่าของเรามันเพิ่มขึ้นอยู่ดีๆเราไปเพิ่มค่ามันนะคะ เราก็ต้องทำให้ค่าเนี่ยมันลดลงเนาะ เพื่อให้จำนวนนั้นเนี่ยกลับมามีค่าเท่าเดิมนะคะ ก็คือคูณ สิบ ยกกำลังที่มันติดลบเข้าไปนะคะอ่ะ ก็ลองไปฝึกทำดูนะคะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้เองนะคะ ตัวนี้ก็ใช้บ่อยอยู่ เพราะว่าเวลาทำโจทย์ฟิสิกส์เนาะ ส่วนมากก็จะชอบให้ตอบอยู่ในรูปสัญญากรวิทยาศาสตร์นะคะ สำหรับ อี พี แรกนะคะ มี สอง หัวข้อนะคะ อย่าลืมทบทวนทั้ง สอง หัวข้อ แล้วก็พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ แล้วเจอกันค่ะ